ฮานาโกะซัง เสียงเพียกเรียกสยองจากห้องน้ำ ฮานาโกะซัง เด็กหญิงในห้องน้ำผู้มาจากนรก สยองขวัญเล่าลือว่าในห้องน้ำของผู้หญิงที่ชั้นสามของอาคาร ห้องน้ำห้องที่สาม แล้วเคาะประตูสามครั้ง เมื่อเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป ในบางครั้งอาจจะได้พบเด็กผู้หญิงไว้ผมบ๊อบ ผิวขาวซีด สวมชุดกระโปรงสีแดง นั่งรอคนอยากรู้อยากเห็นอยู่ในนั้น ฮานาโกะซัง เป็นตำนานสยองขวัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนทั่วไปในประเทศญี่ปุ่น ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับกลุ่มเด็กนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนประถมมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี สำหรับเรื่องราวต้นกำเนิดของฮานาโกะซังมีหลายแหล่ง แต่เรื่องที่จะนำมาสู่ความนิยมและพูดถึงกันมากที่สุดคือ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศญี่ปุ่นได้ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดของสัมพันธมิตรโจมตี เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้าไปหลบระเบิดในห้องน้ำหญิงห้องที่สาม ชั้นสามของอาคารเรียน ในบางครั้ง เล่าว่าเธอกำลังหลบในห้องน้ำในขณะเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆ แต่โชคร้ายที่โรงเรียนถูกทิ้งระเบิดอย่างจัง ทำให้อาคารพังทลาย ลงทับร่างของฮานาโกะทั้งเป็น หลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้ติดอยู่ภายในห้องน้ำ นับแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ในบางตำนานเล่าว่า ฮานาโกะซังถูกฆาตกรรมโดยชายแปลกหน้า หรือพ่อแม่ที่วิกลจริตในห้องน้ำของโรงเรียน บางเสียงเล่าลือบอกว่า ฮานาโกะซังฆ่าตัวตายในห้องน้ำของโรงเรียน เพราะถูกกลั่นแกล้งอย่างหนักเป็นประจำ โดยฝีมือของเพื่อนร่วมชั้น เธอวิ่งไปหลบในห้องน้ำ ในขณะที่เหล่าอันธพาลพยายามเปิดประตู แต่ไม่สำเร็จ พวกเขาจึงทำการล็อกประตูด้านนอกเอาไว้ แล้วปล่อยให้เธออยู่ในห้องน้ำตามลำพังตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเวลาล่วงผ่านไปถึงช่วงเย็นของวันถัดมา มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ ก่อนที่จะพบว่าฮานาโกะซังได้ฆ่าตัวตาย เพราะไม่สามารถอดทนกับการกลั่นแกล้งได้อีกต่อไป บางครั้งเล่าว่าฮานาโกะซังเสียชีวิตในขณะที่พยายามหนีออกจากห้องน้ำทางหน้าต่างของอาคาร ก่อนที่จะพลาดตกลงมา ร่างกระแทกกับพื้น จนเสียชีวิต เรื่องราวของฮานาโกะซังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มเด็กนักเรียนชาวญี่ปุ่น และมักถูกนำมาใช้เป็นหัวข้อในการทดสอบความกล้าของเด็กๆ เด็กๆจะทำการท้าทายให้เพื่อนร่วมชั้นบางคนให้ไปทำพิธีเรียกฮานาโกะซังในตอนเย็นหลังเลิกเรียน ด้วยการเข้าไปในห้องน้ำหญิงชั้นสาม ห้องที่สาม แล้วเคาะประตูสามครั้ง จากนั้นถามว่าฮานาโกะซังอยู่ในนั้นหรือเปล่า เมื่อพิธีกรรมดำเนินมาถึงขั้นนี้ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนในกลุ่มทั้งหมดมักจะพากันวิ่งหนีไป ปล่อยให้คนที่เอ่ยปากถามอยู่ตามลำพังคนเดียวในห้องน้ำ เมื่อความหวาดกลัวของผู้ถามท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดในตอนเย็น พุ่งถึงขีดสุด ถ้าหากฮานาโกะซังอยู่ในห้องน้ำ เธอจะกระซิบตอบกลับมาอย่างช้าๆและแผ่วเบาว่า ใช่ ฉันเอง ผู้ทำพิธีมีสิทธิ์ตัดสินใจในขณะนั้นว่าจะเดินหนีออกไปจากห้องน้ำหรือเปิดประตูห้องน้ำ แต่ถ้าหากเปิดประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ในบางครั้งประตูห้องน้ำอาจจะแง้มออกเล็กน้อย เสมือนว่าจะเป็นการเชื้อเชิญก็จะได้พบกับฮานาโกะซังอยู่ในนั้น โดยพื้นฐาน ฮานาโกะซังเป็นวิญญาณที่ไม่อันตราย แต่ในบางครั้ง เธอจะทำอันตรายกับมนุษย์ได้ ถ้าหากทำพิธีกรรมเพื่อขอให้ปรากฏตัว เพราะเชื่อว่าฮานาโกะซังมีความต้องการอย่างแรงกล้าในการหาเพื่อนเล่น ทำให้บางครั้งฮานาโกะซังจะถามคนที่เปิดประตูว่า อยากเป็นเพื่อนกับฉันไหม ถ้าหากตอบว่าใช่ ฮานาโกะซังก็จะโผล่ขึ้นมาจากชักโครก แล้วลากผู้นั้นลงไปสู่นรกในฐานะเพื่อนชั่วนิรันดร์ แต่ถ้าตอบว่าไม่ ก็จะถูกฮานาโกะซังจับฉีกออกเป็นชิ้นๆ หรือในกรณีที่ดีที่สุดคือการถูกสาปแช่ง อย่างไรก็ตาม ในบางครั้งเมื่อขานเสียงเรียกหาเสร็จแล้ว ฮานาโกะซังจะยื่นมือซีดขาวที่เต็มไปด้วยเลือด กระแทกประตูออกมา ลากผู้เรียกลงสู่นรกโดยไม่ถามอะไรเลย หรือสั่งให้ฝูงกิ้งก่า หรือในบางเรื่องเล่าว่า แท้จริงแล้วมีกิ้งก่าสามหัว เลียนแบบเสียงของฮานาโกะแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ กัดกินร่างเหยื่อ จนเลือดกระเซ็นไปเปรอะทั่วห้องน้ำจนแดงฉาน นอกจากการทำพิธีเรียกฮานาโกะซังเพื่อขอให้ปรากฏตัวแล้ว บางครั้งอาจจะมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นในห้องน้ำที่บ่งว่าฮานาโกะซังอยู่ใกล้ๆ เช่น บางครั้งไฟในห้องน้ำอาจจะดับลงไปเอง มีเสียงกระซิบเสียงหัวเราะ หรือเสียงประตูห้องน้ำที่เปิดปิดประตูดังในห้องน้ำที่ว่างเปล่าเป็นต้น ถ้าหากใครไม่อยากพบกับฮานาโกะซัง ขอแนะนำว่าถ้าได้พบกับสัญญาณเหล่านี้ ให้รีบถอยห่างจากห้องน้ำแห่งนั้นให้เร็วที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ แต่ถ้าได้พบกับฮานาโกะซังโดยบังเอิญ หรือทำพิธีเรียก กลัวว่าจะถูกโดนทำร้าย วิธีเดียวที่จะหยุดยั้งความกระหายเลือดของฮานาโกะซังคือ การเอากระดาษผลสอบที่ได้คะแนนเต็มให้ฮานาโกะซังดู อย่างไรก็ตาม ฮานาโกะซังไม่ใช่เรื่องสยองเพียงอย่างเดียวในห้องน้ำของนักเรียน ที่หลอกหลอนนักเรียนชาวญี่ปุ่น ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกอย่างคือ คาชิมะเรโกะ เด็กสาวโชคร้ายที่ถูกรถไฟทับร่างจนขาดออกเป็นสองท่อน ที่คอยเลื้อยคลาน และเดินสองมือเปล่า ต่างขาพาร่างที่เหลือเพียงท่อนบนเต็มไปด้วยเลือด คอยหาจังหวะบุกเข้าไปในห้องน้ำ ผ่านช่องว่างระหว่างประตูกับพื้น พร้อมกับถามคำถาม ถ้าหากไม่พอใจกับคำตอบ เธอก็จะทำการฉีกขาจนกระทั่งขาดออกจากร่างอย่างสุดสยอง แต่ถ้าหากห้องน้ำที่ใดมีฮานาโกะซังอยู่แล้ว เธอก็จะคอยปกป้องเด็กๆจากวิญญาณร้ายตนอื่นในห้องน้ำ นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของฮานาโกะซังได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ไม่ไปยุ่มย่ามในห้องน้ำที่สิงสถิตของเธอ ฮานาโกะซังเป็นเรื่องราวที่เขย่าขวัญชาวญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จากนั้นได้กลายมาเป็นตำนานเมืองที่ได้รับการพูดถึงกันมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นเรื่องราวของฮานาโกะซังก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน เกม และสื่อบันเทิงอีกมากมาย จนทำให้ฮานาโกะซังกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในสังคมญี่ปุ่น อันแสนสุดสยองมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวสุดสยองของฮานาโกะซังก็ได้จบลงแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับ ตอนนี้ฮานาโกะซัง อาจจะรอทุกท่านอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ได้ หากใครอยากจะพบเจอ ก็สามารถไปสัมผัสได้เลยนะครับ เรื่องนี้แอดจะขอไม่ยุ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆฮานาโกะซัง เสียงเพรียกเรียกสยองจากห้องน้ำ จากคุณมือปริศนาด้วยนะครับ หากท่านใดชื่นชอบ ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆ สำหรับวันนี้เรื่องราวของฮานาโกะซังก็ได้จบลง ขอขอบคุณครับ